สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะ อ่า ดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่า เรามาดูกันดีกว่า ดวงในภาพรวมของคนลัคนาราศีมีนในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเนาะ การเงินนิ่ง นิ่ง คงไม่ได้เพิ่งนิ่งตอนนี้นะ แม่หมอว่าน่าจะนิ่งมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ เอ่อ ตอนนี้เศรษฐกิจ เหมือนจะดีนะ กำลังจะเริ่มดีสักนิดนึงฝนก็เทลงมาเนาะ ทำให้แบบค้าขายยากอีก ฝนยังจะยิงยาวนะ ยิงยาวเลย เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะ เตรียมของตุนเสบียงอาหารด้วยเนาะ แม่หมอเตือนใน เฟซบุ๊ก นานแล้วนะว่าน้ำปีนี้เยอะมากๆ น้ำโดยเฉพาะจากน้ำป่าน่ะไหลลงเยอะนะ ห้าเหรียญ อุ้ย สภาพการเงิน อ่า King of Cup The Death เออ สิบดาบ แม่เจ้า เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ ภาวะการเงินของคุณน่ะ แม่หมอมองว่าหลายๆคน หลายๆคนน่ะ ส่วนใหญ่ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนาะ การเงินมีแต่รายจ่าย จ่าย จ่าย แล้วก็กินเงินเก่าจน เงินเก่ามันจะหมดแล้วอะ สภาวะหลายคนอาจจะเกิดจากการที่คุณตกงานมานานก็ได้ นะ แล้วทำให้ อาจจะยังสมัครงานไม่ได้ ค้าขายอะไรก็ยังไม่เป็นผล เอ่อ การเงินก็เลยกินเงินเก่าไปเรื่อยๆ อยากจะทำธุรกิจ อะไรสักตัวหนึ่ง ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ คือลงทุนอะไรไปมันก็มีแต่เจ๊งอ่ะ ลงทุนอะไรมันก็มีแต่เงินหดหาย เนาะ หลายๆคนอาจจะโดนภัยธรรมชาติจนล้มละลายไม่มีเหลืออะไรเลยนะ เดอะเดทกับสิบดาบเนี่ยอาจจะ โดนน้ำท่วม อ่า พืชไร่นาสวนน่ะเกิดความเสียหายหรือธุรกิจที่ลงทุนไป สิบยี่สิบ ล้านน่ะมันอาจจะ หายไปในพริบตาก็เป็นได้นะ เพราะดูคุณดูน้ำสิ น้ำที่มันมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ คนน่ะอยู่บนหลังคานั่นแหละค่ะ ความหมายนะประมาณนั้น อ่า คุณมีความรู้สึกว่า ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ นอกจากได้แต่อยู่นิ่งๆแล้วนั่งดูสภาวะที่มันสูญหายหรือล้ม ล้มหายไปจาก ชีวิตของคุณ โอ้ คุณอย่าเพิ่งไปฆ่าตัวตายนะ แม่หมอคิดว่าหลายๆคนอะเกิดภาวะวิกฤต การเงินห้าเหรียญเนี่ยอาจจะคุณลงทุนอะไรแล้วมันเจ๊งไปก็ได้ หรือถูกโกงอะไรมาสักอย่างหนึ่งก่อนหน้านั้นอะ แล้วมันไม่ได้คืนนะคะ เอ่อแต่แม่หมอมองว่าคุณอย่าเพิ่งหมดอะไรตายอยากในเวลานี้เพราะสภาวะที่คุณเป็นอยู่อะมันไม่ได้มีคุณเป็นอยู่เพียงคนเดียวเนาะมีเพื่อนร่วมโลกที่เป็นแบบคุณอะเยอะแยะเลยทั่วโลกต่างประเทศเขาก็เป็นเหมือนคุณ แต่เกิดมาชาติภพหนึ่งเราก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อเนาะ เอ่อบางคนอาจจะกำลังโดน จะเจ้าหนี้เหรอทวง ซึ่งอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับคุณก็เป็นได้เนาะหรือบางคนไปทวง ไปทวงลูกหนี้ ทวงไม่ได้ เขาไม่คืนเงินอีก แล้วทำให้คุณช็อตเงิน สภาวะถามว่าเฮ้ยเดือนเนี้ยมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ไหม มันก็ยังคงเป็นอยู่เนาะคือคุณอาจจะ ยังไม่สามารถจะได้เงินก้อนเนี้ยกลับคืนมา เงินก้อนที่มันสูญเสียกลับคืนมา หรือ ธุรกิจของคุณที่มัน ล่มสลายไปเออที่มันล้มไปนะคะ มันคือล้มไปแล้วไง มันคือจบล้มไปแล้วนะคะ มันอาจจะไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ ในเดือนนี้นะ The Judgment แต่อย่างน้อย <laughs> โอเคนะ มันก็ยังมี The Judgment มาเหมือนกับว่า กรรมครั้งเนี้ย มันอาจจะเป็นกรรมกรรมที่หนักหน่วงของคุณที่มันจะจบสิ้นแล้วอะ่ะ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมหนักๆสุดท้ายของคุณก็ได้นะคะ คือถ้าคุณ <coughs> ผ่านบททดสอบนี้ไปได้เนี่ย แม่หมอเชื่อว่ามันจะดีขึ้นแหละ เพราะเหมือนมันเป็นบททดสอบที่ค่อนข้างจะจะแรงสำหรับคุณนะ บางคนก็อาจจะมีปัญหากับผู้มีอิทธิพล ถึงขั้นจะตามล้างฆ่ากันเอาชีวิตกันก็เป็นได้ แต่แม่หมอก็มองว่าเฮ้ยคุณยังปลอดภัยอยู่ เพราะว่า The Judgment มาแสดงว่าคุณยังรอดปลอดภัยจากภาวะตรงนี้ได้ อืม Queen of Wands นะคะ เออ Page of Wands คุณกำลังหางานกำลังรอคอยงานกำลังดูว่าคุณจะไป คุณจะไปทิศทางไหนดีอ่ะ คุณอาจจะมีความคิดว่าคุณอาจจะอยากย้ายถิ่นย้ายแดน คุณอาจจะย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือไปมองหาช่องทางการทำมาหากินจากที่อื่นๆ หรือจากธุรกิจอื่นๆอยู่ใช่ไหมคะกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี อืม บางคนอาจจะเหมือนกับ ถูกบีบออกจากงานก็เป็นได้ อย่างที่แม่หมอบอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคขุดสันดานของคนออกมานะคะ ผู้คนที่มีกิเลสในใจนะมันจะขุดออกมาการแข่งแย่งการอิจฉาริษยาการใส่ร้ายน่ะ มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆให้คุณได้เห็นได้นะคะการแย่งชิงดีชิงเด่นกันน่ะรวมถึงหลายๆคนอย่างที่บอกว่าในที่ทำงานน่ะอาจจะโดนลุมสกรรมหรือในครอบครัวอาจจะโดนลุมสกรรมเนาะโดนบีบบีบให้ต้องออกจากงานก็เป็นได้ เออแล้วคุณก็อาจจะกำลังมองว่ากำลังรอคอยงานที่คุณสมัครงานไปก็ได้นะว่ามันจะได้หรือเปล่าอู้ The Magician มา ไม่ต้องห่วงนะ คุณอาจจะเป็นแมวเก้าชีวิตก็ได้ แม่หมอมองว่าอย่างนั้นอ่ะ คือยังไงคุณก็ไม่ตายหรอกค่ะ ยังไงคุณก็มีชีวิตรอดอยู่ได้ ในเวลาที่คุณสิ้นหวังนะ ในเวลาที่คุณท้อแท้ รู้สึกว่ามันมันหมดแล้วอะชีวิตเนี้ยมันไม่เหลืออะไรแล้วอะ แต่มันมักจะเกิดปาฏิหาริย์กับคุณอยู่เสมอนะ มันเป็นบททดสอบค่ะ บททดสอบในชีวิตของคุณ บททดสอบบ่วงกรรมของคุณ กรรมในอดีตชาติของคุณ คุณอาจจะเป็นผู้ กำหนดมาเพื่อที่จะล้างกรรมอะแล้วเพื่อที่จะได้ผ่านผ่านไปสู่ยุคใหม่ไง ถ้าคุณกำหนดมาแบบนั้นไม่ต้องห่วงนะ วิบากกรรมคุณจะถาโถมมาเยอะแยะมากเลย แต่คุณต้องผ่านไปให้ได้นะคะ ในที่สุดแล้วแม่หมอมองว่าเดือนนี้คุณจะมีปาฏิหาริย์แบบไม่กล้าคาดคิด งานที่คุณสมัครไว้ที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้แล้วอ่ะ เขาอาจจะเรียกคุณสัมภาษณ์ก็ได้นะคะ สถานะคนที่เรียนหนังสืออยู่แล้วสอบที่ไหนไม่ได้ บางทีเนี่ยคุณลองไปสอบอีกที่หนึ่งอ่ะคุณอาจจะเจอช่องทางในการเรียนที่ดีขึ้นนะ สามารถสอบติดสถาบันอื่นๆให้คุณได้เรียนได้ ธุรกิจใดๆเนี่ยแม่หมอมองว่าบางคนแบบอายุเยอะแล้วอะสมัครงานไม่ได้ ตกงานมานานทำธุรกิจทำสวนส่วนตัวแล้วมันเจ๊งบงไปกับน้ำรอบนี้ หรือว่า ช่วงชีวิตช่วงนี้ แต่เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งอะคุณเป็นคนมีความสามารถอยู่ในตัวเยอะแยะเลย ในที่สุดเดือนนี้คุณจะขุดค้นพบ ความสามารถในตัวคุณอะแล้วเอามันออกมา อย่างเช่นใครเคยเป็นหมอดู เคยเรียนไพ่ยิปซีมา แม่หมอมีคลิปสอนไพ่ยิปซีเนี่ยคุณไปที่ playlist นะคะมีสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงการทำนายเลย คุณก็ไปเรียนรู้ได้ แล้วคุณก็เอาความสามารถออกมาทำเป็นยูทูบเบอร์อ่ะเนี่ยเนี่ยยูทูบเบอร์อะค่ะ คุณก็จะสามารถทำธุรกิจได้ เวลาทำ YouTube เนี่ย คุณอย่าไปคาดหวังว่าหนึ่งเดือนคุณต้องประสบความสำเร็จนะ บางคนอาจจะสองสามเดือนสำเร็จ บางคนก็เป็นปีก็มี แต่คุณต้องไม่ย่อท้อนะคะ พยายามทำไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะสำเร็จได้นะคะ หรือไม่ก็ไลฟ์สดใน TikTok อ่ะ เขาบอกว่าช่องทางเทคโนโลยีอ่ะ ตัวนี้คือตัวแทนของเทคโนโลยีอ่ะ คุณจะต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็น อย่า อย่า อย่าไปคิดว่าฉันไม่ได้แล้วฉันจะไม่ศึกษาแล้วคุณจะไปต่อไม่ได้นะ คุณต้องศึกษาเทคโนโลยีให้เป็น แล้วผันเข้าสู่การทำงานบนโลกโซเชียลนะคะ มีเยอะแยะเลย นักเขียนถ่ายรูปลงโซเชียลขาย วาดรูปลงโซเชียลขาย ไลฟ์สดอะไรก็ได้ ร้องเพลงสวดมนต์เต้นรำทำไปเถอะค่ะ คนกดหัวใจให้คุณกดของขวัญให้คุณนั่นคือมูลค่าที่เงินที่คุณจะได้ทุกๆเดือนทุกๆวันอยู่แล้ว คุณก็จะอยู่ได้ไง และดีไม่ดีคุณอาจจะปังบางคนสวดมนต์จนปังจนดังเลยนะ จะบอกให้แทนที่จะสวดมนต์อยู่กับตัวเองที่บ้านอ่ะ ไม่ค่ะ ไลฟ์สดสวดมนต์ไปเลย ได้ทั้งเพื่อนร่วมบุญ เพื่อนร่วมทำทางทำได้ทั้งรายได้มาด้วยเห็นปะเขาบอกว่าให้คุณผันอาชีพเข้าสู่โลกโซเชียลใช้เทคโนโลยีให้ก่อเกิดประโยชน์โดยที่คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรหนักๆอ่ะเพราะเงินที่คุณมีอยู่เจ็ดเหรียญอ่ะมันก็น้อยนิดแล้วหรือปะ มันใช้จ่ายไปจนแบบเยอะมากแล้วอ่ะแม่หมอก็ไม่แนะนำให้คุณที่จะไปลงทุนอะไรหนักๆในเวลานี้ ถ้าใครบอกว่าจะลงทุนเลยก้อนใหญ่ๆดีไหมเหลือเงินก้อนสุดท้ายอ่ะอย่าค่ะหยุดเอาไว้ก่อนเลยทำอะไรบนโลกโซเชียลที่มันไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะเก็บเป็นทองคำแท่งเอาไว้หรือซื้ออสังหาที่มันแบบ ทางเหนือทางอีสานที่มันที่ดอนๆสูงๆอ่ะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะซื้อมาขายไปก็ได้ยังไงมันก็ได้กำไรเพียงแต่ว่ามันจะขายยากหน่อยถ้าเป็นทองคำอ่ะมันก็ผันผวนเล็กๆน้อยๆยังไงมันก็โดดขึ้นเรื่อยๆซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปก็ได้ไง เออจะดีกว่านะคะ แต่ไม่แนะนำให้คุณเทรดนะดูบางคนอาจจะล้มละลายจากการเทรดก็ได้นะคะ เทรดเทรดหุ้นต่างๆอ่ะพอดูดวงชะตาคุณไม่น่าจะเทรดหุ้นได้ถ้าเทคโนโลยีเนี่ยตัวเนี้ยมากับตัว The Death มากับสิบดาบมากับห้าเหรียญแสดงคุณเล่นหุ้นไม่ได้ ถ้าคุณเล่นหุ้นอ่ะคุณเจ๊งบงเลยนะ แต่ถ้าคุณเล่นเป็นพวกปันผลพันธบัตร อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะได้ เนี่ยเขาแนะนำอาชีพของคุณนะคะขุดความสามารถส่วนตัวของคุณขึ้นมาแล้วมันจะปังปังโดยที่คุณไม่คาดคิดเพราะไพ่ใบเนี้ย เป็นตัวแทนของอ่าเขาเรียกว่าไง ปาฏิหาริย์ในชีวิตอะค่ะหรือบททดสอบ องค์เนี่ยเขาชอบล้อเล่นเขาชอบทดสอบกับคุณอะคุณทนได้คุณปรับได้คุณก็รุ่งได้เอออะไรที่คุณคาดหวังอะบางทีเขาไม่ให้คุณหรอกอะไรที่คุณไม่คาดหวังแต่คุณทำทำไปน่ะบางทีมันอาจจะปังได้นะคะเขาอาจจะสนับสนุนคุณเห็นคุณเฮ้ยตั้งอกตั้งใจทำงานดีนะเขาก็อาจจะช่วยเหลือคุณให้คุณปังอะ องค์เนี้ยพระสยามเทวาธิราชนะมีอะไรลองไปขอกับองค์พระพระสยามเทวาดูนะคะ พระสยามเทวาเขาฉลาดเขาเก่งเทคโนโลยีมากๆกับหลวงพ่อโสธรเนี่ยเก่งคุณมีอะไรคุณไปขอเขาดูนะคะในในเดือนนี้นะโดยเฉพาะเรื่องของการงาน แปดแปดถ้วยเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่คุณมีเกณฑ์อาจจะต้องสละ สละจากสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะไม่ว่าคุณจะสละเพื่อใครหรือว่าสละเพราะว่ามันสูญเสียไปแล้วคุณก็ต้องเดินหน้าต่อนะคะโยกย้าย ถ้าตรงนั้นมันอยู่ไม่ได้มันน้ำท่วมซ้ำซ้ำซากปลูก พืชผลยังไงก็ท่วมทุกปีอ่ะ ขายไปค่ะ ขายแล้วก็ย้ายย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือไม่ก็ทำในโลกโซเชียลแต่ถ้าบางคนเจอกดดันเจอเจอความกดดันในเรื่องของการงานแล้ว มีวี่แววว่าจะถูกบีบออกหรือจะอยู่ไม่ได้ อย่าเพิ่งออกกอดงานแน่นๆค่ะ ใครไม่ชอบคุณนะเสนอหน้าไปให้เขาเห็นบ่อยๆนะคะให้เขาทุกอกทุกใจนะคะให้เขาอกแตกตายเพราะเห็นหน้าคุณตลอดเวลานะคะคุณอย่าไปอกแตกตายเพราะเขานะคะเออเนอะ เขาเรียกว่าอะไรหนามยอกเอาหนามบ่งเหรอเธอไม่ชอบหน้าฉันนะเธออยู่ตรงไหนเธอก็จะเห็นแต่หน้าฉันนะเอาให้เธอบ้าตายไปข้างนึงเลยเอาอย่างนี้จะดีกว่าไหม เออในเมื่อถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดต่อเขาเนาะ แต่ถ้าคุณคิดจะออกอย่าเพิ่งออกนะคะกอดงานแน่นๆแล้วทำธุรกิจส่วนตัวของคุณอ่ะให้มันให้มันมั่นคงก่อนแล้วค่อยออกนะคะแต่ถ้าตรงนั้นอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆก็โยกย้ายถิ่นฐานนะคะอยู่ไม่ได้ในในที่นี้หมายความว่ามีคนจะตามฆ่าคุณแล้วอ่ะเดี๋ยวเด็กกระซิบดาบอ่ะ เขาจะมาตามฆ่าคุณแล้วเนี่ย หนีค่ะถอยค่ะ โยกย้ายนะคะ อย่าอยู่ คือไม่มีใครมัดแข้งมัดขาผูกตัวคุณเอาไว้กับที่นะ คุณสามารถโยกย้ายได้ตลอดเวลา เอ่อไม่มีบ้านอ่ะแม่หมอจะย้ายไปไหนเช่าไง มีที่ให้เช่าเยอะแยะเลย บ้านเช่าห้องว่างให้เช่าอพาร์ตเมนต์ให้เช่ามีเยอะแยะค่ะราคาถูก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 ถึงแพงๆก็มีก็เลือกเอานะคะอย่างน้อยโยกย้ายให้มันปลอดภัยก่อนนะคะ สองเหรียญในที่สุดแล้วเดือนนี้การเงินของคุณแม่หมอมองว่าสิ่งที่คุณทำจากความสามารถของคุณเอง หรือว่าคุณเริ่มไลฟ์สดวันนี้ สองเหรียญคุณจะหมุนเงินได้สภาวะคุณจะยังหมุนเงินได้นะคะความปลอดภัยในชีวิตของคุณคุณก็ยังจะปลอดภัยอยู่แต่คุณต้องเริ่มทำนะ อย่ามัวแต่ลังเลนะคะอย่ามัวแต่หวาดกลัวอย่ามัวแต่อายนะคะด้านได้อายอดค่ะถ้าคุณไลฟ์สดแล้วเฮ้ยไม่จำเป็นต้องสวยหรอกถ้าคุณอยากสวยอ่ะมันมีแอปให้คุณเล่นอยู่แล้วกดไปเลยค่ะคนไลฟ์สดส่วนใหญ่ก็แอปทั้งนั้นแหละค่ะไม่มีใครไม่เล่นแอปหรอก เออถ้าคุณไม่อยากแอปจะหน้าสดๆก็ได้เขาแค่ดูดูสิ่งที่คุณนำเสนอนะคะบางคนหน้าตาไม่ได้สวยไม่ได้หล่ออะไรหน้าบ้านๆเนี่ยค่ะเขาก็นำเสนอชีวิตประจำวันไลฟ์สดของเขาไปขายของของเขาไปก็มีคนมาซื้อไงมีคนให้ของขวัญเยอะแยะเลยเนี่ยลองทำดูนะคะพอได้พอคุณได้เงินจากโลกโซเชียลแล้วคุณจะรู้สึกติดใจนะคะคุณจะรู้สึกว่าไอ้ความเขินอายเนี่ยมันจะหายเป็นปลิดทิ้งนะคะมันจะเข้ากลีบเมฆไปเลยลองดูนะคะแม่หมอเชื่อว่าเงินมันจะเข้าแล้วคุณจะอยู่ได้นะ อย่าลืมนะไปขอพระสยามเทวาธิราชไปขอองค์หลวงพ่อโสธรนะ มีอะไรไปขอเขานะคะเนี่ย <coughs> สี่ถ้วยคุณอาจจะลังเลใจว่าไม่รู้จะไปทางไหนดีแล้วไม่รู้จะโยกย้ายไปทางไหนดีไม่รู้จะทำอาชีพอะไรดีก็อย่างที่แม่หมอบอกนะคะย้ายไปที่ไหนก็ได้ที่มันปลอดภัยเพราะถ้าคุณทำในโลกโซเชียลคุณอยู่ที่ไหนขอแค่มีมือถือกับอินเทอร์เน็ตขาตั้งกล้องสักอันนึง อยู่ได้แล้วทำงานได้ทุกที่ นะ The Wheel of Fortune อ่าบางคนนะบางคนนะบางคน อาจจะคุณอาจจะ มีการ ทำลายล้างกันต้องบอกว่าทำลายล้างกันเนาะถึงขั้นจะฆ่ากันตายเนี่ย เพียงเพราะว่าการแย่งชิงมรดกทรัพย์สินกันก็มีเนาะ มันก็มีเยอะแยะค่ะ ถ้ามรดกนั้นถ้าที่ดินนั้นจะเป็นของคุณยังไงมันก็เป็นของคุณคุณไม่จำเป็นต้องไปแย่งชิงกับเขานะคะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจะดีกว่าแต่ถ้าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วอะถ้าฉันได้ขายอสังหาก้อนเนี้ยฉันจะอยู่รอดอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนเงินฉันจะปิดหนี้ได้หมดเลย ปัญหาที่ของคุณทำไมมันถึงขายไม่ออก The Death มันมีผีอยู่อะค่ะเต็มไปหมดเลยในพื้นที่ของคุณอะ The Death กับสิบดาบอะ ต่อให้ที่สวยขนาดไหนถ้าผีมันคุมเต็มเลยอะ จ้างให้มันก็ขายไม่ออกค่ะ ถ้าเป็นผีจรคุณยังไปเอาพระไปทำพิธีเอาน้ำมนต์ตามวัดต่างๆไปพรมสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาเขาก็ยังจะได้รับและยังจะเปิดทางให้คุณแต่ถ้ามันเป็นผีสั่งผีไตหงที่เขาสั่งมาคุณต้องไปหาคนมาถอนของมาไล่ผีออกให้คุณปราบหมอผีให้คุณได้แล้วที่ของคุณจะขายได้แม่หมอเชื่อว่าในเดือนนี้คุณจะเจอเจอคนที่จะมาช่วยตรงนี้คุณแล้วคุณจะได้ขายอสังหาของคุณนะคะมีเกณฑ์นะคะจะได้ขายอสังหามีเกณฑ์จะได้โยกย้ายที่อยู่ใหม่ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เออเขาบอกว่าเนี่ยคุณต้องพยายามนะ คุณจะไปรอคอยความช่วยเหลือจากใครเนี่ยมันไม่มีอย่าง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในชะตาของคุณนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพยายามลุกขึ้นมาเองอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะเจ็ดดาบ อีกสักสองสามใบนะ King of Swords The True Love มา เขาบอกว่า ในสถานที่ที่คุณอยู่ตรงเนี้ยมันมีแต่คนจ้องจะทำร้ายคุณมีแต่คนจ้องที่จะเอาเปรียบคุณมีแต่คนคิดที่จะทำลายให้คุณ ธุรกิจล้มสุขภาพไม่ดี ทำให้คุณย่ำแย่ ดังนั้นคุณควรที่จะย้ายออกจากที่ตรงนี้ เออฮะถ้าเกิดเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายผู้ใหญ่ของคุณเนี่ย <coughs> คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณถ้าคุณสามารถทำเรื่องโยกย้ายก็ให้โยกย้ายนะคะเพราะในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณทำเรื่องโยกย้ายแล้ววันข้างหน้ามีเกณฑ์จะโยกย้ายงานได้จะย้ายแผนกก็ดีจะย้ายไปต่างถิ่นก็ดีแต่ในหน้าไพ่เขาบอกว่าเฮ้ย ย้ายไปต่างถิ่นแล้วไม่ใช่ให้ย้ายเข้าไปในตัวเมืองนะถ้าในตัวเมืองน้ำมันกำลังจะท่วมในวันข้างหน้าก็ย้ายออกมาต่างจังหวัดแล้วคุณจะปลอดภัยนะคะเขาบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ย คุณเนี่ย จะสามารถโยกย้ายไปในที่ที่ คนมีศีลมีธรรมเหมือนคุณอะณที่ที่คุณอยู่ตรงเนี้ยมันมีแต่คนไม่มีศีลไม่มีธรรมอะมีแต่คนที่มันมีแต่กิเลสความละโมบอะ มันไม่เหมาะกับคุณบางทีเขาอาจจะบีบบีบให้คุณออกจากที่ตรงนั้นเพื่อที่จะนำพาคุณไปยังที่ที่มันปลอดภัยไงเพียงแต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเขาอาจจะไม่สามารถมาบอกคุณได้ว่ารีบย้ายจากตรงนี้นะชีวิตเธอจะไม่ปลอดภัยหรือน้ำกำลังจะถาโถมมาเธอต้องรีบย้ายจากตรงนี้ไปอยู่ที่ที่มันปลอดภัยเขาบอกคุณไม่ได้ เขาอาจจะให้สถานการณ์น่ะมันบีบเค้นคุณนะคะให้คุณอยู่ไม่ได้แล้วให้คุณโยกย้ายออกจากจุดนี้ไปซะเพื่อไปสู่ความปลอดภัย True Love ไปสู่ที่ที่แล้วมัน อยู่แล้วมันมีความสุขอยู่แล้วมันปลอดภัยอยู่แล้วมันทำมาหากินได้ราบรื่นนะคะไม่ต้องมีใครมาคิดหน้าคิดหลังแทงหน้าแทงหลังคุณตลอดเวลาอยู่แบบนี้นะคะ เห็นเนาะสำหรับ คนลัคนาราศีมีนค่อนข้างจะหนักหน่วงหน่อยเนาะมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้เพิ่งเกิดในเดือนนี้นะ <coughs> แม่หมอมองว่ามันเกิดมาต่อเนื่องแล้วแหละถามว่าในเดือนนี้ถ้าคุณปรับตามที่แม่หมอบอกเนี่ยคุณจะจบสิ้นวิบากกรรมตรงนี้นะและจะได้เป็นเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ใหม่ๆสังคมใหม่ๆอาชีพใหม่ๆที่มันดีสำหรับคุณนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ